สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus All New Sienta ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเป็นนักดนตรีอาชีพที่ชีวิตพลิกผันจากมือกีตาร์มาเป็นนักร้องนำ
สวัสดีครับ ชื่อถกรเชิงขุนทศครับ ชื่อเล่นชื่อณัฐครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีครับผม เป็นนักดนตรีครับ เริ่มมาร้องเพลงน่าจะตอนช่วงอายุ สิบเจ็ด นะครับ ที่เริ่มประกอบอาชีพ ตอนนั้นผมเล่นกีตาร์อย่างเดียว แล้วมีพี่คนหนึ่งเขาร้องแล้วก็เล่นกีตาร์ด้วย
อ่า
คือพอดีเขาเขาไปเรียนต่อ
อ่า
เขาต้องไปเรียนต่อ เขาไปเรียนต่อที่กรุงเทพ แล้วผมก็เลยจำใจที่ต้องทำ
อ่า
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับ
แล้วทำไมมันถึงชอบขึ้นมาได้
มันจำเป็นนะ เหมือนมันเป็นความจำเป็นนะฮะ แล้วก็เริ่มชอบเรื่อยๆ ก็เริ่มมาฝึกจริงจังนิดนึงอะไรอย่างนี้
คืออย่างในในของที่โคราชเนี่ยก็แนวที่เขาร้องเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเล่นกัน
เช่น
โซฟังพวกอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วบวกกับที่เล่นกีตาร์ด้วยก็
อืมก็เลยมี
เลยทำให้ดูโดดเด่นขึ้นมาครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
มีเอกลักษณ์ขึ้นมา ครับ
ชอบโค้ชก้องครับผม เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ฟังเพลงที่แนวน่าจะใกล้ๆกับผมอะครับ ก็คือน่าจะชอบเพลงในสไตล์เดียวกัน แล้วเขาเป็นนักดนตรีด้วย ก็อยากบอกโค้ชก้องว่า พี่ผมรอพี่คนเดียวเลยนะ ครับ
I am so in love with you. I, whatever you want to do is alright with me. 'Cause you make me feel so brand new. And I want to spend my life with you. Woo. Makes me sad since, all right, since we've been together, together, loving you forever, ever is what I need. You let me be the one you come running to, and I'll never be I'm true, yeah. Everybody say let's, uh, let's stay together. Uh, loving you when uh, when uh, at times are good or bad, happy or sad, at times are good or bad, happy or sad.
ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อณัฐครับผม
พี่ณัฐ
ครับ ตื่นเต้นนะ
พี่ณัฐ
คุณณัฐร้องเพลงอยู่ที่ไหนบ้างครับ
อยู่ที่โคราชครับผม
อ๋อ
ครับ
คุณเป็นคนร้องเพลงเพราะมากมีสไตล์น้ำส่งน้ำเสียงตอนที่คุณทำให้มันมี distort อะไรมันก็ดูมีเสน่ห์มาก
ขอบคุณมากครับนี่
ครับ
เอ้ากดหมดเลยเหรอคะ
กดหมดเลยครับผม
ครับ
ตอนนี้คุณมีฉายาเป็นณัฐหันสี่แล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เนียนมากครับเมื่อกี้คือนั่งฟังเพลินแล้วก็ เป็นเพลงที่จริงๆแล้วพวกเราคงชอบกันทุกคนเลย
อืม
อันดับแรกแล้วก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าชอบมากแต่ถ้าจะให้หันมา มันต้องทำได้มากกว่าที่ชอบ และคุณก็ทำได้ทั้งสี่คนนะครับสุดยอดมากๆ
ขอบคุณครับพี่
ไหนๆเราเป็น The Voice Thailand ด้วยอะค่ะดาอยากฟังเพลงไทยพี่ณัฐร้องเพลงไทยให้ดาฟังหน่อย
ได้ครับ
ก็บอกฉันมาก็ตอบฉันมาก่อน ว่าชีวิตของเธอจะนานเท่าไหร่ รักของฉันก็นานเท่านั้น จะบอกให้ฟังส่งมือให้ฉันก่อนจะกุมมือเธอไว้จนลมหายใจสุดท้าย เป็นคำตอบ
สุดยอดมาก
เลือกเพลงได้เพราะมากนะครับเพลงนี้ปกติเพราะมากนะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากของคุณกบทรงสิทธิ์ โหเลือกเพลงถูกใจอ่ะ เราใจตรงกันหลายอย่างด้วยนะ อืม
มีคิดมาไว้ในใจหรือเปล่า
ก็มีมีคิดครับพี่
อ่าเลือกใครไว้ในใจครับ
อ่ะพี่ก้องครับพี่ครับ
โอ้ ณัฐครับ ณัฐจะไม่เปลี่ยนใจไปจากผมใช่ไหมครับ
<laughs> ผมว่าไม่น่าจะเปลี่ยนครับพี่
โอ้โห
เฮ้ย
ตกลงว่าณัฐเลือก เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกพี่ ครับ
ยืนยันอีกทีเลือกใคร
เลือกพี่ก้องครับพี่
โอ้ย โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ยอดเยี่ยมมากสุดยอดลูกพี่
ให้มันได้อย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย โอ้สุดยอดมาก
สุดยอดมากครับผมชอบเพลงที่สองที่คุณร้องมากเลยเพลงนั้นเพราะมากมันผมชอบจริง
ไม่ใช่เพลงแรกที่เขาร้อง
เพลงนั้นคือตอกย้ำว่าเพราะจริง ยินดีที่ได้รู้จักอันนี้ครอบครัวใช่ไหมครับ
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานนี่แฟนป่ะครับ น้องสาวอ๋อนี่เพื่อนร่วมงานหมดเลยนะครับอืม กบทรงสิทธิ์ครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเธอคือติวเตอร์สาวสวยจากจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะชื่อณัชชาทาทองค่ะชื่อเล่นชื่อแป๊กอายุยี่สิบสี่ปีค่ะตอนนี้เปิดโรงเรียนสอนพิเศษเป็นของตัวเองค่ะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แป๊กสอนวิชาฟิสิกส์นะคะทำไมถึงมาทำอาชีพนี้เพราะว่าแป๊กเรียนจบทางนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าเราชอบวิชานี้มากๆแล้วก็เรารักการสอนด้วยค่ะสำหรับการสอนต้องมีการเตรียมการสอนทุกครั้งมีช่วงเวลาที่เราเครียดบ้างปวดหัวบ้างแป๊กก็จะใช้วิธีเปิดเพลงฟังค่ะแล้วก็ร้องเพลงตามบ้างคลายเครียดอย่างเงี้ยค่ะในช่วงกลางวัน แป๊กก็ยังคงสอนฟิสิกส์แล้วในช่วงเย็นก็แป๊กก็ทำงานร้องเพลงไปด้วย
ถามถึงเรื่องการร้องเพลงแบบจริงจังทำไมถึงได้มาร้องแบบจริงจังคะคุณแป๊ก
มีครั้งหนึ่ง อัดคลิปลง เฟซบุ๊ค ค่ะแล้วมีเพื่อนที่เขาเป็นนักดนตรีค่ะเขาเลยติดต่อเราบอกว่าสนใจทำวงกันไหมเออน่าสนุกดีอะไรเงี้ยเราก็เลยทำกับเขาตอนแม่ทราบแม่เดี๋ยวไป The Voice นะแม่บอกว่าเอ้ยบ่ต้องไปดอกลูกบ่ได้ดอกแม่บอก <laughs> แล้วหนูก็โอ๊ยไม่ได้แม่ผ่านเข้ารอบไปแล้วรอบหนึ่งต้องไปแล้วแหละสิ่งที่อยากจะบอกแม่วันนี้ก่อนขึ้นเวทีนะคะแม่ เห็นบอนี่กำลังจะขึ้นเวทีแล้วเด้อลูกกะสิเฮ็ดให้สุดๆอย่างที่แม่บอกเนาะ จังไรก็ เอาใจซอยแน่เด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Daydreamer, Sitting on the sea, soaking up the sun. He is the dream lover of making of the past and feeling of his girl like he never felt her figure before. Ah, you can find him sitting on your doorstep, waiting for his to buy. And if you feel like he's been there for hours, and I can tell that you'll be there for life. There's no way I could describe him. What I'll say is just what I'm hoping for. Oh.
อ่ะ
โอ้โห
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัชชาทาทองค่ะ ชื่อแป๊กค่ะ ชื่อเล่น
ทำอาชีพอะไรคะ
เออเป็นติวเตอร์ค่ะ
ฮะ
ติวเตอร์
เตอร์อะไรอ่ะ
สอนวิชาฟิสิกส์ค่ะ
ฮะ
มปลาย
เฮ้ย หู
โอ้ย
ทำไมถึงร้องเพลงได้ขนาดนี้
ร้องกลางคืนด้วย
ครับ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ก็สอนพิเศษ
เคยไปประกวดที่ไหนบ้างป่ะครับ
ไม่เคยเลยค่ะ เวทีแรกในชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห
ที่แรกในชีวิตด้วย
รู้ตัวป่าวว่าตัวเองร้องเพลงดีมากเลย
จริงเหรอคะ
เออ
อืม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เป็น blind audition ที่ สี่ คนหันเก้าอี้มา
เออ
ฟังหมดจนหยดสุดท้ายก่อนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
สุดยอดเลย
ผมของผมนี่หยดแรกผมก็หันแล้วครับ
ชอบฟังเพลงแนวแบบ Adele แนวแบบมี อารมณ์แล้วก็มีแบบเมโลดี้พอๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ดาถนัดมากเลยจริงๆค่ะ
ถามตรงๆนะครับถามตรงๆเลยว่ามีเลือกมาจากทางบ้านหรือยังครับ
หนูว่าไม่รู้เลยว่าปีนี้พี่ดามา
อ่ามีคิดจะเปลี่ยนใจบ้างไหมครับ
ไอ้ยะ
มีมีค่ะพี่
อ่า
เออ
เพราะโค้ชหล่อไงผมก็เขว
เออ
เฮ้ยพี่บอกแล้วใช่ไหม
เออ เอาแล้วเว้ย
พี่บอกกี่ครั้งเขามันเป็นแค่ภาพลวงตานะคะ ลองร้องเพลงด้วยกันก่อนไหมล่ะหรืออะไร
เฮ้
ลองดูไหม
ย
แบบ น้ำเต็มแก้วอะไรอย่างนี้
เอา
เผื่อแบบเป็น option ว่าอ๋อถ้าอยู่กับเราเป็นแบบนี้
หนูจะร้องไห้ไหมเนี่ย
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
เออ
ต้องรอเธออีกนานไหม
จริงเหรอเขาชอบพี่ดาเหรอคะ ชอบที่สุดเลยใช่เป็นศิลปินที่เขาชอบที่สุด
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเขาเลย ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
ดีใจมาก
ลองเก็บไปคิดดูนะ
พี่สิงโตพี่โจพี่ก้องมีสักเพลงไหม
น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ไม่อยากให้เธอไปเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้เธอนั้นเป็นของฉันคนเดียวได้ไหม จะดูแลเธอเป็นอย่างดี
หนูเริ่มเขวแล้ว
ปาฏิหาริย์ต้องมีจริง
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม
ปาฏิหาริย์ต้องมีจริง
พี่ เอากล้วยมาฝาก มันเป็นกล้วยตากเป็นของฝากจากเพชรบุรี
พี่สิงโตมีไหมคะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้จัก
ไม่ใช่
อยากได้ยินคำว่า
อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาแม้ฝนมันฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
โหกดมาตั้งสี่คนนะ
อ่ะ อืมเอาละครับ สรุปเลย อยากอยู่กับโค้ชท่านไหนครับ
กองเชียร์เชียร์ได้นะคะคือรู้อยู่รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนึกออกป้านึกออกป้า นึกออกป้า แบ็คขอเลือก
เฮ้ยเดี๋ยวดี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 
แบ็คขอเลือก
เดี๋ยวดีดีอยู่กับพี่อยู่กับพี่ก็สนุกนะ
ใจเย็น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 คิดดีๆคิดดีๆ
แบ็คขอเลือก พี่ดาแล้วกันค่ะ
เฮ้ย
ไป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 เรียนหนังสือกันเถอะ เฮ้ยเก่งมาก ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ไปไปส่งตรงห้อง Family Room ดีกว่า
นี่ไงนี่ไงพี่ดาวมาห้อง Family
ไปดูซิว่าหน้าตาคนเรียนฟิสิกส์เป็นยังไงบ้าง
งั้นเลย
สวัสดีค่ะ โอ้มันมากสวัสดีค่ะ ทุกคนเพื่อนเราเข้ารอบแล้วสนุกสนุกทีมเราสนุกทีมเราสนุก โชคดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไหนเป็นยังไงบ้าง
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรทำอะไร
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
นี่เขารออยากให้พี่ก้องเข้ามามากจริงๆเพราะหัวใจว่าเขาอยากเจอพี่ก้องมากเลยค่ะ
ทำเพลงเพราะมากครับ อ๋อเหรอ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง เสียใจ ฉันต้องรอเธออีกนานไหม
นานมาก